สวัสดีครับ ผมนาย Don Dolatham โชคแสงเพ็ง แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วันนี้จะมาพาทุกคนนะครับทำผัดเผ็ดหนูนากันครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับ ก็จะมี 1 ครับ ที่ขาดไม่ได้คือหนูนาครับ 2 กระเทียมครับ 3 ตะไคร้ครับ 4 พริกแห้งครับ 5 ข่าครับ 6 ครับ ใบมะกรูดครับ ครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ นำวัตถุดิบที่เราได้เตรียมไว้นะครับ นำมาตำเป็นเครื่องแกงครับผม พริกครับ ตะไคร้ครับ ข่าครับ ใบมะกรูดครับ กระเทียมครับ หลังจากนั้นนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ครับ สำหรับเครื่องแกงของเราก็ละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำหนูมาสับให้ละเอียดครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มผัดกันได้เลยครับ ใส่น้ำมันครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ นำเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนำหนูที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มปรุงกันนะครับ ผงปรุงรสครับ ปลายช้อนชาครับ รสดีครับ ปลายช้อนชาเหมือนกันครับ ซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลนะครับ ปลายช้อนโต๊ะครับ เติมน้ำลงไปอีกนิดครับ เพื่อจะทำให้เนื้อของหนูสุกนะครับ ครับ เมื่อสุกแล้วนะครับ นำใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไฟได้เลยครับ สำหรับผัดเผ็ดหนูนาของเราในวันนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองนำไปทำตามนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ